ชอบฉันใช่ไหม
เอออ่ะลองลองลองทำตามไหมฮะ
อุ๊ยพี่ทำทำอ่าโอเค
อ่าบอก อ่ะขอ
ห้า
ขอขอ role model สักคนหนึ่งขอเสียงปรบมือให้ด้วย
อ่ะช้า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 
มา
ห้าหกเจ็ดแปดชอบฉันใช่ไหม
อ่า
signature ก็คือต้องจิ้มนิ้วอย่างนี้
ถ้าเกิดใครทำไม่ทันก็ชอบฉันใช่ไหมอย่างนี้เลย
ใช่ไหมเท่านั้นค่ะ
จบได้ก็พอ
ใช่
โอเค ไปลองทำกันดูได้นะครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะกลับมาพูดถึง MV กันหน่อย
พวกเราทำเต็มที่กันมากนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเรา Cosmos ไปนานๆด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักน่ารักเอาล่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้า MV กัน ทุกคนจะได้ดู MV พร้อม ๆ กันนะครับ มีใครอยากส่ง MV เหมือนแบบเฮ้ยเราเป็นดีเจส่งเพลงตัวเองไหมมีไหมเอาไหมเอาไหมโอเค เชิญครับเชิญเลยมา
ทุกคนพร้อมยังคะ
พร้อมพร้อมพร้อม
ค่ะ ไม่ได้ยินเลยขออีกรอบพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ ก็ขอไปเชิญชมกับ MV Single Debut เพลงแรกของ Cosmos ได้เลยค่ะ
ไปเลย